ครับกราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วไทยนะครับ EP ที่ 107 นะครับ ฝากพี่ๆ FC นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องมรดกพระเครื่องด้วยนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ สนใจองค์ไหนนะครับ ติดต่อช่องทางไลน์หรือเบอร์โทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะครับ องค์ที่1นะครับ ผมได้หลวงพ่อปานมานะครับ องค์นี้น่าจะเป็น พิมพ์ขี่ปลาหรือเปล่าครับเนี่ยนะครับ เนี่ยเก่าๆเลยพี่นะครับ นะครับ นะเป็นหลวงพ่อปานนะพี่ <coughs> นี่ครับ นี่ครับ เป็นหลวงพ่อปานนะครับ อุดผงเดิมๆเลยครับพี่นะ นี่เก่าๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อปานเก่าๆเลยครับพี่ๆ เนี่ยครับ นี่ครับดูครับพ่อปานนะครับ อุดผงเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ นี่ สวยๆเลยครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ องค์นี้ครับพี่นะครับ บ้านๆเก่าๆเลยนะพี่นะ นะครับบ้านๆเก่าๆเลยครับ นี่ยันคมเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับผม นะครับ แบ่งปันนะครับ เอาไป700 บาทครับ700 บาท อุดผงเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ ต่อมาครับพี่ต่อมาครับ องค์ที่สองครับ องค์ที่สองเป็น เขาเรียกว่า หลวงพ่ออีนะครับนะเนื้อเมกพัดหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับพี่นะครับ นี่ นะครับ เป็นหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ เนี่ยครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่พ่ออีวัดสัตหีบนะครับพี่นะครับนี่ นะครับด้านล่างเป็นเนื้อเมกพัดนะครับ เป็นเนื้อเมกพัด นะครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ ปี24กว่านะครับพี่พ.ศ. 2400 กว่านะครับเนี่ยนะครับ ตรงนี้เอา700ครับ700บ้านๆเลยนะพี่นะ วันนี้มีพระเก่าหลายรายการเลยพี่นะ พี่ดูนะครับนี่ เป็นเหรียญพระเก่านะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อพรนะครับ วัดหนองแขมนะครับ เนี่ยเหรียญเก่ามากเลยพี่นะครับนะพศลึกด้วยครับเนี่ย2468นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรนะครับ วัดหนองแขมนะครับ รุ่นแรกนะครับพี่ นะครับเหรียญเก่ามากเลยพี่นะเหรียญเก่ามากเลยพี่นะครับ นี่นะครับ ได้มาเก่าๆบ้านๆเลยครับพี่ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อพรวัดหนองแขมนะครับพี่รุ่นแรกนะครับ เนี่ยครับเก่าๆเลยครับพี่ๆนะครับเหรียญนี้นะครับ เอา800นะครับ800 บาทนะครับ ต่อมาครับ ได้พระปิดตามาด้วยครับพี่นะปิดตานี้ รักเก่ามากเลยครับพี่รักเก่ามากเลยครับนี่พี่ๆท่านใดอยากได้ไปศึกษารักนะครับนี่ ตรงนี้เป็นปิดตา หลังแบบนะครับปิดตาหลังแบบนะครับ เนี่ยครับ นี่ ปิดตาหลังแบบครับพี่นะครับปิดตาหลังแบบ นี่ครับ นี่พระปิดตาหลังเดี๋ยว กล้องไม่ชัดเลยพี่เดี๋ยวนะ นี่ครับ เป็นพระปิดตาหลังแบบครับพี่นะเก่ามากเลยครับพี่ นี่เก่าๆเลยนะครับพี่ๆนะครับองค์นี้นะครับเอาไป700ครับ700 บาท นี่ครับปิดตาเก่านะครับปิดตาเก่านี่ลงรักครับพี่ เนื้อเก่ามากครับนี่ นะครับเอา700 บาทครับ องค์ต่อมานะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมนะครับพี่ เดี๋ยวนะครับ เนี่ยครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมนะครับพี่ นี่ครับ นี้นะครับนี่มีโค้ดนะครับตอบแบบนี้ครับ นี่พระปิดตาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ นี่ปิดตาหลวงปู่ทิม นะครับพี่องค์นี้เอา500 บาทครับพี่เอา500 บาทครับปิดตาหลวงปู่ทิมเอา500 บาท องค์ต่อมาครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมครับเป็นเหรียญหยดน้ำนะครับพี่ เนี่ยครับเป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับสวยๆแดงๆเลยครับพี่นะครับ นะมีโค้ดนะครับ นี่เป็นเหรียญหยดน้ำปู่ทิมนะครับเหรียญหยดน้ำปู่ทิมปี18นะครับปี18นะครับแดงๆเลยครับพี่เหรียญนี้ครับ เอา700ครับ700 บาทครับรวมส่งครับ700ครับ องค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาเป็น เหรียญหลวงพ่อจั่นวัดบางมอนนะครับพี่นะหลวงพ่อจั่นเนี่ยครับ เป็นเหรียญ ให้อะไรเนี่ยให้เป็นที่ระลึกงานฉลอง ศาลานะครับพ.ศ. 2478นะครับพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจันนะครับหลวงพ่อจัน นะครับ นี่ครับ เก่ามากเลยครับพี่นะเก่ามากเลยครับ นะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อจันวัดบางมอนนะครับพี่เดี๋ยวต้องดูนะ ส่วนตัวผมมองว่าน่าจะเป็นเหรียญพ่อจันวัดบางมอนนะครับพี่ เนี่ยครับ อ๋อไม่ใช่ดิพี่นะเป็นเหรียญรุ่นแรกครับหลวงพ่อจันทร์วัดนางหนูครับพี่ นะครับเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดนางหนู นะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดนางหนูรุ่นแรกครับลพบุรีครับพี่ นะเป็นเหรียญอยู่พระเกจิลพบุรีครับ หลวงพ่อจันทร์วัดนางหนูนะครับ นี่หลวงพ่อจันทร์วัดนางหนูลพบุรีครับพี่รุ่นแรกครับเอา700ครับ700 บาท องค์ต่อมาครับเป็นขุนแผนนะครับ เนี่ยครับเนี่ยขุนแผนเลี่ยมเก่านะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับพี่ๆชอบองค์ไหนติดต่อได้เลยนะครับพี่นะราคาแบ่งปันนะครับ พระบ้านทั่วไทยเลยนะครับนี่ นะครับเก่าๆบ้านๆครับ นี่ครับ นี่เป็นขุนแผนเนื้อชินนะครับพี่นะ ขุนแผนเนื้อชินนะครับเก่ามากเลยครับเลี่ยมเก่าด้วยนะพี่นะ เลี่ยมแบบคนโบราณนะครับเนี่ย ครับเลี่ยมคนโบราณเลยเลี่ยมแบบห่วงเชื่อมอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยครับผมเอา700 บาทครับขุนแผนผมเอา700นะครับ เก่าๆบ้านๆเลยครับพี่นะชอบทักเข้ามาได้เลยพี่หรือว่าโทรศัพท์มาได้เลยนะครับ 0969026829 นะครับ ต่อมาครับเป็นเหรียญเก่านะครับเหรียญเก่าปี07นะครับ เหรียญปี07นะครับพี่นะเป็นเหรียญ ยุคเก่านะยุคเก่านี่ที่ระลึกงานสมโภชพระอารามหลวง วัดโพธารามนครสวรรค์ สมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นประธานนะครับ นี่นะครับดูครับ นี่เป็นด้านหน้านี่เป็นพระพุทธนะครับพี่นะเป็นพระ นักวัดโพธารามนครสวรรค์นะครับพี่ ปี07นะครับพี่นะเอา500ครับพี่นะเหรียญนี้เดิมๆเลยพี่ ผมให้500 บาทครับ ครับต่อมาครับเป็นพระปิดตานี้ปิดตา หลวงปู่แก้วนะครับปิดตาหลวงปู่แก้วนะครับพิมพ์ปั้นนะครับพี่นะนี่ โอ้โหเก่ามากเลยพี่เนื้อมันจัดเลยครับพี่ดูครับ นี่ปิดตาหลวงปู่แก้วครับพี่นะครับ นี่ยังเก่าเลยพี่นะครับปิดตาเก่ามากครับ นะครับผมว่าน่าจะเป็นหลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะพี่นะพิมพ์ปั้นนะครับเนี่ย นี่ครับปิดตาปู่แก้วผมเอา900นะครับพี่องค์นี้ผมขอ900ครับ ไหวเท่าไหร่ต่อรองได้เลยครับผมเปิดไว้900 บาทครับพี่ปิดตาปู่แก้วนะครับ เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงครับพี่นะหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะครับปี25ครับปี25เหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนปี25ครับ เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะครับ เกจินะครับยุคปี25นี่ปลุกเสกเยอะนะครับนะ นี่ครับสวยๆเลยครับเอา500ครับพี่เหรียญนี้ขอ500ครับ นะครับเป็นพระบ้านทั่วไทยเลยนะพี่นะวันนี้ผมก็ไปเช่าพระมานะครับ ก็ได้เก่าๆมาเยอะเลยครับพี่เนี่ยลองเลือกชมดูนะครับนะอันไหนถูกใจ นะครับติดต่อได้เลยพี่นะครับนี่ เป็นเหมาพระบ้านมานะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับพี่ อันนี้หลวงพ่อเงินครับเป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินครับพี่ นะครับแล้วเก่าด้วยครับพี่นะเก่าด้วยครับนี่ นะครับนี่เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินครับ นะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินเก่าๆเลยนะพี่นะ เนี่ยมีเสี้ยนนะครับนะแล้วก็มีเหมือนเป็นกระไหล่ทองเก่าอยู่ด้วยนะติดอยู่ในเนื้อพระเลยเนี่ย นะครับนี่ นะครับเหรียญนี้ครับพี่นะสวยๆเลยพี่นะ นะครับองค์นี้นะผมเอา700ครับพี่เอา700ครับ นี่ครับเอา700ครับบ้านๆเลยนะพี่นะนะครับพระทุกองค์เลยเป็นพระบ้านทุกองค์เลยนะครับเพราะว่า ผมเช่าจากบ้านมานะครับ นะครับถูกใจองค์ไหนติดต่อได้เลยครับพี่นะครับนะองค์นี้ครับ ต่อมาครับเหรียญองค์นี้ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมครับพี่นะ นี่เหรียญหลวงพ่อพรหมครับวัดช่องแคครับพี่นะมีโค้ดตรงนี้นะพี่นะ นี่มีโค้ดนะครับ นี่ครับเหรียญที่ระลึกฉลองครบอายุอายุครบ90ปีครับพี่นะ90ปีหลวงพ่อพรหมครับพี่นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่เดิมๆครับดูพี่ดูด้านข้างครับนี่ด้านข้างนะครับรอยตัดคมๆเลยครับพี่ นะครับรอยตัดคมๆเลยครับ นี่ครับวัดช่องแคครับพี่วัดช่องแค นะพ่อผมช่องแคนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะเหรียญนี้ครับเหรียญเก่าเหรียญบ้านๆเลยครับพี่ แดงๆเดิมๆเลยครับพี่นะครับผมเอา700ครับพี่ผมเอา700นะ สนใจหรือถูกใจนะโทรมานะครับพี่เบอร์โทรนะครับ 0969026829นะครับ เหรียญต่อมาครับพี่อันนี้ก็เป็นเหรียญเก่านะครับเนี่ยบ้านๆเลยพี่นะ ครับเจ้าของเก่าเขาบอกเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับเนี่ยเขาเขียนว่า พระครูวิมล คุณากร แล้วก็สุขนะครับเนี่ย แล้วก็เขียนคำว่าสุขอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ นะครับ เจ้าของเขาบอกเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่ เป็นเหรียญหายากนะครับเขาบอกอย่างนั้นนะ เนี่ยพศ2467ครับพี่พศ2467นะครับ แต่ผมดูแล้วนี่น่าจะใช่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เพราะท่านั่งอะไรท่านเนี่ยน่าจะใช่เลยครับพี่ นี่แล้วเก่ามากครับพี่นะเหรียญนี้ครับ เหรียญหลวงปู่สุขนะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ นี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับนี่ ร่วงเลย นี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับนี่ นะครับเหรียญนี้นะครับผมเอา1,000 เดียว ผมเปิดอยู่ 1,000 แล้วกันนะเปิดไว้1,000นะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับพี่นะครับ เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อแพรครับหลวงพ่อแพรนะครับเป็นเหรียญปี15หลวงพ่อแพรครับ วัดพิกุลทองครับ นี่เหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปี15นะครับพี่ๆนี่เหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ สิงห์บุรีนะครับเอา500ครับ500 บาท นะครับเหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญ เขียนว่าหลวงพ่อกวยครับหลวงพ่อกวยนะครับแบบนี้เลยครับ นี่ปี21ครับพี่นะปี21ด้วยนะครับนี่ด้านข้างนี่ หนาๆตัวตัดแบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะตัดคมๆตัดอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูครับเนี่ย นะครับเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะครับผมเอา800นะครับ800 บาทนะครับเนื้อปากก้านะครับพี่นะครับ องค์ต่อมานะครับพี่นะครับองค์ต่อมาเป็น พระขุนแผนนะครับพี่เนี่ยฝังตะกรุดไม่แน่ใจว่าเป็นตะกรุดทองคำหรือเปล่านะครับเนี่ย นะครับต้องไปเช็คที่ร้านทองนะครับเนี่ย แต่ว่ามีรอยจานนะครับเหมือนมีรอยจานนะครับเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นตะกรุดทองคำหรือเปล่านะครับนี่ คือผมได้มาอย่างนี้เลย นะครับผมได้มาอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยครับมีอยู่หลายดอกเหมือนกันนะพี่เนี่ยฝังอยู่หลายดอกนะครับ <coughs> เป็นขุนแผนนะครับพี่นะครับ นะครับเอานี้เอา800นะครับ800ครับไม่แน่ใจว่าเป็นตะกรุดทองคำหรือเปล่านะครับ เอา800ครับ นะครับแล้วก็องค์ต่อมาครับได้หลวงปู่ทวดมาครับพี่เนี่ยเป็นปู่ทวดแล้วด้านล่างเนี่ย ฝังตะกรุดนะครับเนี่ยฝังตะกรุดนะครับ เจ้าของบอกเป็นของอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับรุ่นแรกเลยนะ ยุคประมาณปี13นะครับ ยุคประมาณปี2513นะครับนี่ เป็นของอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับพี่นะครับปี13นะปี13เป็นปู่ทวดอาจารย์นองนะครับ นี่ครับฝังตะกรุดอาจารย์นองนะครับ ผมเอา700ครับผมเอา700ครับพี่ๆ นะครับองค์นี้ผมเอา700นะครับ นะครับเหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วครับพี่นะครับหลวงพ่อแก้ว นะครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับพี่นะเป็นบล็อกหน้าหนุ่มนะครับ นี่พ่อแก้วพวงมาลัยนะครับพี่นะครับ เหรียญเก่าๆเลยเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะพี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วพวงมาลัยนะครับพี่นะครับบล็อกหน้าหนุ่มนะครับพี่ นะครับผมเอา700ครับผมเอา700ครับพี่ องค์ต่อมาครับได้รูปหล่อหลวงพ่อเดิมมาครับนี่ พ่อเดิมเก่าๆเลยครับพี่นะหลวงพ่อเดิมเก่าๆเลยครับพี่ดูครับ นี่ครับพี่ๆดูครับนี่เป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อ หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับมีคราบเก่าๆเลยครับพี่นะแล้วด้านล่างเนี่ยมีรอยจานด้วยครับ นะมีรอยจานนะฮะด้านล่างนะครับ นี่เป็นรอยจานเก่าๆเลยครับพี่ดูครับ นี่ครับ หลวงพ่อเดิมนะครับพี่ นี่ครับ นี่เป็นรูปหล่อนะครับผมได้มาวันนี้นะครับ นี่ผมเอา700 บาทครับพี่700 บาทครับเอา700นะครับ นี่ครับองค์ต่อมานะครับ เป็นอันนี้เป็น หลวงพ่อทบนะครับหลวงพ่อทบนะครับ วัดชนแดนนะครับนี่ด้านหลังเนี่ยเขียนว่าทบแบบนี้ครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับเป็นพิมพ์นั่งอุ้มบาทอยู่แบบนี้นะครับ แล้วผมดูว่าน่าจะเป็นรอยจานนะครับเนี่ยรอยจานด้านหลังนะครับเห็นไหมครับเนี่ย เป็นรอยจานนะครับเนี่ยพี่ๆนะครับนี่โอ้โหเป็นรอยจานหลวงพ่อทบนะครับ เป็นยันคล้ายๆยันน้ำเต้าอะไรเนี่ยครับนะ เนี่ยเป็นรอยจานหลวงพ่อทบนะครับพี่นะพระบ้านๆเลยครับ นี่ครับนี่ใครที่อยากได้รอยจานหลวงพ่อทบนะครับนะองค์นี้ครับเอา800ครับพี่เอา800ครับเอา800ครับทำไม
เอาพระมาขาย
มีคนเอาพระมาขายเหรอเดี๋ยวให้เขารอสัก20 นาทีได้ปะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว นะครับเดี๋ยวต่อเดี๋ยวมีลูกค้ามานะครับมีคนเอาพระมาขายพี่รอผมเดี๋ยว ผมจะรีบไลฟ์นะ ต่อมาครับพี่องค์นี้ครับเป็น พระนางพญาครับพี่นะเนี่ยผมได้มาครับเนี่ย นางพญาเก่าเลยพี่ดูครับนี่ นะครับนางพญาเก่าเลยครับพี่ นี่ครับนางพญาเก่านะครับพี่ นี่ครับพี่ นางพญาเก่าแบบนี้เลยครับพี่นะ ครับผมเอา800ครับพี่ผมเอา800นะครับ นะ เดี๋ยว ไปดูพระต่อนะครับนะ อันนี้ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับพี่หลวงพ่อโสธรวัดบางกระสอบนะครับ เป็นเหรียญเก่านะพี่เหรียญยุคเก่าเลยหลวงพ่อโสธรวัดบางกระสอบ สมุทรปราการนะครับสมุทรปราการนะครับพี่พ.ศ. 2494ครับพี่2494นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ2494ครับพี่2494ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับวัดบางกระสอบสมุทรปราการนะครับ นะผมเอา700ครับ700ครับนะแบ่งปันกันไปพี่นะ เหรียญเก่าๆบ้านๆนะครับนะ อันนี้เป็นรูปหล่อครับรูปหล่อเนี่ยได้รูปหล่อมานะครับเป็นรูปหล่อปู่ทวดนะพี่ นะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับนี่ นะครับก้นลายเซ็นนะเขาเรียกว่าก้นลายเซ็นนะครับ นี่ครับ นี่รูปหล่อปู่ทวดก้นลายเซ็นวัดช้างให้นะครับ นี่ครับพี่ๆครับ นี่ครับ แบบนี้ครับผมเอา700ครับเอา700ครับพี่แบ่งนะครับแบ่งกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปดูภาพต่อนะ เอา700นะพี่นะอ้าวนะครับ แล้วก็เหรียญพระอุปชาปอดนะครับนี่เขียนแบบนี้เลย ปี2410อ๋อนี่ครับเป็นเหรียญปี2410เนี่ยเป็น ปีเกิดท่านหรือเปล่านะครับแล้วก็เป็นปีเกิดหรือเป็นปีอุปชาท่านนะครับนะ อันนี้2499เนี่ยเป็นเหรียญนี้เลยครับเนี่ย นะครับอันนี้ยังไงผิดถูกยังไงผมต้องขออภัยนะครับนะเพราะเป็นเหรียญเก่านะครับแล้วก็ เหรียญเก่าแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอด้วยครับพี่นะเพิ่งเคยซื้อมาเหรียญแรกเลยนะเนี่ยเหรียญเนี้ยนะ แบบนี้ครับพี่นะลองดูครับพี่ใคร มีความรู้อะไรยังไงก็ลองดูครับอันนี้เอา700ครับเอา700นะ เอา700นะครับ อันนี้เป็นพระปิดตาเก่านะปิดตาเก่าเลยครับพี่อันนี้ผม ได้มานานแล้วองค์นี้ครับได้มานานแล้วนะครับ นี่เนื้อเก่าๆเลยพี่ๆนะเนื้อเก่าๆเลยครับเอา700ครับเอา700นะครับ เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญเจ้าคณะอำเภอนะครับ พระธรรมวิรัตสมุทร เจ้าคณะอำเภอดำเนินสะดวกนะครับเนี่ย อะไรเนี่ยเขียนว่าอะไรเนี่ย ที่ระลึกในการทำบุญอายุครบ81ปี และฉลอง สมณศักดิ์เป็นพระราชา คณะ3 สิงหา 3 สิงหา 95 2495นะพ.ศ. 2495ครับเป็นเหรียญฉลองเจ้าคณะแล้วก็เป็นเหรียญเลื่อนอะไรเนี่ยครับนะ ผมไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรนะพี่ๆลองไปศึกษาไปค้นหากันเอาเองนะ เป็นเหรียญอย่างเงี้ยเลยนะพี่นะผมไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรนะเพราะว่าเขา เขียนแค่ฉายามานะเขาไม่ได้เจาะจงว่าหลวงพ่ออะไรนะ เจ้าคณะอำเภอปี2495ดำเนินสะดวกลอง search Google หรืออะไรดูนะพี่นะ นี่ครับเอา700ครับพี่เอา700ครับ นะครับแล้วก็เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่มั่นนะครับหลวงปู่มั่นเอา700ครับหลวงปู่มั่นเอา700แบบนี้เลยนะพี่นะ แคปหน้าจอกันไว้เลยพี่นะเดี๋ยวจะไปรับลูกค้าก่อน อันนี้ครับแคปหน้าจอไว้เลยพี่นะครับเหรียญหลวงปู่มั่นเอา700ครับปู่มั่น700นะ เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหล่อครับพี่เหรียญหล่อหลวงปู่หมุนนะครับนี่หลวงปู่หมุนนะครับ มีโค้ดเลข306ครับพี่ตรงนี้นะ เป็นเหรียญหล่อเนื้อสำริดนะครับเป็นเหรียญหล่อเนื้อสำริดหลวงปู่หมุนนะครับ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับนะหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ1บ่มี2นะครับ นะครับแบบนี้นะครับเอา700ครับ700 ต่อมาครับปิดตาเก่าเลย นี่พี่ นี่ปิดตาเก่าเลยนะพี่ปิดตาเก่าเลยนะลงรักด้วยนะพี่นะ นี่ปิดตาเก่าลงรักเลยนะครับ ปิดตาเก่าลงรักแบบนี้นะครับเนี่ยปิดตาวัดบางกระสอบหรือเปล่า เนี่ยเป็นพิมพ์อย่างนี้เลยพี่ๆลองดูนะ เอา700ครับเอา700ปู่ทวดปี05นะครับเป็นพิมพ์หน้าแหงนนะครับหน้าแหงน นะปี05นะครับนี่คล้ายๆอาปาเช่นะแต่พิมพ์นี่จะเป็น หน้าเขาจะแหงนๆแบบนี้นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับปี05นะครับนะพี่ดูครับเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่เก่าๆเลยนะครับพี่ๆลองดูนะครับนี่เก่าจริงนะครับนะ นี่ปู่ทวดนะครับเอา700ครับ700ส่วนปู่ทวดพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้เอา700เหมือนกันครับนี่รีวิวไป 2-3 ครั้งแล้วเนี่ย ดูง่ายๆเลยเนี่ยทำไมไม่เอานะพี่เนี่ยเก่าๆเลยเนี่ยบ้านๆเนี่ย พระสวยดูง่ายเดิมๆเลยพี่นะครับนะ อุ้ยจะล่วง เนี่ยพระสวยเดิมบ้านๆเลยเนี่ยพี่นะครับนะ เนี่ยเอา700เนี่ยพี่นะเดิมๆเลยพี่ดูดิ เนี่ยเอา700ครับเอา700เนี่ยเดือยช่องอยู่เลยครับเนี่ยเอา700ครับ ต่อมาครับปู่ทวดปั๊มซ้ำครับพี่ปี05ครับพี่ปู่ทวดปั๊มซ้ำปี05นี่ปู่ทวดปั๊มซ้ำปี05นะครับ นี่ครับเอา700ครับพี่เอา700ครับนี่700ครับ ปู่ทวดปั๊มซ้ำปี05ครับเอา700ครับ ต่อมาเนื้อเมกพัดครับเป็น เนื้อเมกพัดครับตรงนี้เป็นเนื้อเมกพัดนะครับ นี่ เป็นพระพิฆเนศนะครับเนื้อเมกพัดนะครับ มีรอยจานด้านล่างด้วยนะครับเอา700บาทครับ700บาท ปิดตาปูเอี่ยมครับปิดตาปูเอี่ยม นี่ เนื้อสำริดนะครับปิดตาปูเอี่ยมเนื้อสำริดนะครับ นี่เอา700ครับเอา700ครับ ปิดตาปูเอี่ยมเอา700ครับ หลวงพ่อปานครับเลี่ยมเก่าครับพิมพ์ขี่คุดหรือเปล่าครับเนี่ย ครับพ่อปานเลี่ยมเก่านะครับ นี่เนื้อเก่าๆเลยนะครับพ่อปานนะครับ นี่ครับพ่อปานเลี่ยมเก่าครับเอา700ครับพี่700นะพ่อปานเลี่ยมเก่านะครับ ต่อมาครับปู่ทวดครับปู่ทวดวัดปราสาทปี06ครับ นี่ปู่ทวดครับแคล้วคลาดปลอดภัยครับปู่ทวดครับ ปู่ทวดวัดปราสาทปี06ครับพี่ พิมพ์หน้าใหญ่นะพี่พิมพ์หน้าใหญ่นะครับ นี่หลังฝั่งแร่แบบนี้นะครับ นี่ปู่ทวดวัดปราสาทนะครับเอา700ครับ700ต่อมาหลวงพ่อเงินครับอยู่ในกรอบเก่าๆแบบนี้นะครับนะเดี๋ยวแกะให้ดู นี่ อันนี้หลวงพ่อเงินนะครับ นี้เป็นน่าจะห้วยเขนหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยครับ เก่าๆเลยนะครับพี่ เอา 700ครับ เอา 700นะ ราคาเดียวเลย เอา 700ครับ ห้วยเขนครับ เอา 700 บาทครับ นี่ เอา 700 บาทครับพี่ หลวงพ่อเงินห้วยเขนนะครับ เนื้อเก่ามากนะครับ เนื้อเก่ามากครับพี่ นี่ครับ เอา 700 บาทครับ มีเดือยช่อเดี๋ยวนี้เลยนะ ครับ ต่อมาครับ ตรงนี้ครับ เป็นพระปิดตาครับ ปิดตาเนื้อเมฆพัด เมฆสิทธิ์นะครับ ปิดตาสามเกลอนะครับ นี่ปิดตาสามเกลอครับพี่นะ นี่ครับ เอา 700ครับ ปิดตาสามเกลอนะครับ ต่อมาหลวงพ่อทับนะครับ หลวงพ่อทับนี่ วัดอนงค์นะครับ เอา 700ครับ ปิดตาพ่อทับวัดอนงค์นะครับ นี่ครับ อ่ะ ติดต่อเบอร์นี้เลยนะพี่นะ ติดต่อเบอร์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปเช่าพระต่อ เดี๋ยวลูกค้ารอนานนะครับนะ อ่ะ เบอร์นี้นะครับ เบอร์นี้นะครับ นะครับ สวัสดีครับ